สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่หกร้อยสิบนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับในตอนที่หกร้อยสิบเนี่ยเป็นการคัดค้านการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาลเพราะพินัยกรรมปลอมเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างแน่นอนครับว่าถ้าเป็นกรณีที่พินัยกรรมปลอมเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยหก วงเล็บห้าเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่ปลอมหรือนำพินัยกรรมปลอมมาใช้เนี่ยก็อาจจะถูกจำกัดมิให้รับมรดกความหมายของการถูกจำกัดมิให้รับมรดกหมายความว่าถ้าสมมุติว่าผู้รับประโยชน์ตามพินัยกรรมเป็นนายกอไก่กับนายขอไข่เนี่ยสมมุติว่านายกอไก่เป็นผู้ปลอมพินัยกรรมขึ้นและนำมาใช้เนี่ยก็ต้องถือว่านายกอไก่และนายขอไข่เนี่ยเป็นผู้ถูกตัดมิให้รับประโยชน์ตามพินัยกรรมที่มันปลอมขึ้นฉะนั้นเมื่อพินัยกรรมที่มันปลอมขึ้นเนี่ย ก็จะต้องกลับไปหลักเดิมนะครับว่า เมื่อพินัยกรรมปลอมพินัยกรรมเป็นโมฆะนะครับก็จะต้องมีการแบ่งมรดกให้กับทายาทโดยธรรมตามประมวลกฎหมายพระราชวิทย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งในทายาทโดยธรรมเนี่ยมันมีหกลำดับก็คือผู้สืบสันดานบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับสามีภรรยาเนี่ยก็เป็นทายาทโดยธรรมลำดับญาติเหมือนกันนะครับก็มีส่วนแบ่งตามลำดับทายาทที่กฎหมายจัดสรรไว้นะครับทีนี้ ทีนี้นะครับสาเหตุของพินัยกรรมปลอมเนี่ยมันจะมีเรื่องหลักๆอยู่ไม่กี่เรื่องครับก็คือหนึ่งเรื่องที่เป็นลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยเป็นลายมือชื่อปลอมนะครับเป็นลายมือชื่อปลอมทั้งฉบับนะครับหรือปลอมพินัยกรรมเพียงบางส่วนในส่วนที่ยกให้นะครับ ส่วนมากเนี่ยพินัยกรรมมันก็จะเป็นการพิมพ์ขึ้นมานะครับฉะนั้นก็จะต้องดูนะครับว่าลายมือชื่อของผู้ทำพินัยกรรมในขณะนั้นเนี่ยเซ็นแล้วได้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์หรือไม่นะครับเพราะความสามารถของผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยกฎหมายให้พิจารณาถึงในเวลาที่ทำพินัยกรรมเท่านั้นหมายความว่าจะต้องดูนะครับว่าในเวลาที่ทำพินัยกรรมเนี่ยผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์สามารถแสดงเจตนาในเรื่องของนิติกรรมดังกล่าวได้หรือไม่ถ้าแสดงเจตนาไม่ได้ถ้าถูกจับมือเซ็นเนี่ยก็อาจจะถือว่าพินัยกรรมตรงนี้เป็นโมฆะได้หรือพินัยกรรมเนี่ยเซ็นไว้นะครับต่อหน้าพยานไม่ครบพร้อมกันทั้งสองคนเนี่ยศาลฎีกานะครับก็เคยวินิจฉัยหลายเรื่องนะครับว่าการที่ผู้ทำพินัยกรรมเอาพินัยกรรมฉบับที่เซ็นลอยไว้แล้วมาให้พยานลงลายมือชื่อนะครับหรือพยานลงชื่อก่อนไม่ได้ทำพร้อมกันเนี่ยก็เป็นพินัยกรรมที่มันปลอมได้นะครับพินัยกรรมพวกนี้เนี่ยก็เป็นพินัยกรรมที่เป็นโมฆะนะครับ <coughs> แถมอีกเรื่องหนึ่งครับว่าถ้าใครสนใจทำพินัยกรรมเนี่ยติดต่อทนายวีรยุทธ์ได้นะครับใครจะตั้งผู้จัดการมรดกก็ติดต่อทนายวีรยุทธ์ได้เช่นเดียวกันนะครับการคัดค้านผู้จัดการมรดกที่ศาลถ้าเขาเอาพินัยกรรมปลอมมายื่นเนี่ยท่านจะต้องจ้างทนายเพื่อยื่นคำคัดค้านเท่านั้นนะครับศาลจะสั่งให้ท่านไปหาทนายเพื่อยื่นคำคัดค้านเข้ามาในสำนวนเท่านั้นนะครับถ้าท่านเป็นทายาทท่านเคยยินยอมให้เขาเป็นผู้จัดการมรดกท่านก็ต้องไปถอนความยินยอมนะครับแล้วก็ท่านก็จะต้องมาจ้างทนายแล้วก็หาเสียงทายาทนะครับมาโดยอ้างว่าเขาไม่เหมาะสมในเรื่องนี้นะครับเพราะพินัยกรรมมันปลอม เป็นต้นนะครับ ก็จบนะครับในตอนที่ หกร้อยสิบ นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ หกร้อยสิบ เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ